ไม่มันมีส่วนหนึ่งที่เขาชดเชยไปแล้วให้นะ ใช่ไหม
1 ใน 200
มีหมายของทางผมไป
นี่นักข่าวในพื้นที่ เมืองเลยนี่นักข่าว จะขยันมากเพราะฉะนั้นเมืองเลยนี่จะเห็นว่า จังหวัดเนี่ยมันงาน3กลุ่มที่เคยบอกไว้ก็คือกลุ่มด้านคดี ซึ่งสุดท้ายเนี่ย ผมก็จะเสนอท่านอธิบดี กรมส่งเสริมสหกรณ์ในฐานะนายทะเบียนสหกรณ์มีการดำเนิน ในเรื่องเยียวยาอันนี้ช่วยให้เป็นข่าวหน่อยก็คือว่า คนที่ไปกู้เงินนอกระบบ นะฮะหรือสถาบันการเงิน หลักๆหรือคนที่เอาบ้านไปขายฝากเอาที่ไปขายฝากแล้วมันจะหลุดเร็วๆนี้ ตรงเนี้ยนะฮะก็ให้มาแจ้งตอนนี้ผมประกาศไปแล้วนะฮะตั้งคณะกรรมการรับเรื่องนี้ไปแล้ว เราจะได้ไกล่เกลี่ย ประนีประนอมให้ อย่างน้อยก็ผ่อนคลายเขา
มาถึงกันเมื่อคืน เพราะฉะนั้นในวันนี้หลังจากที่เข้าพบท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วก็ได้รับความกรุณาจากท่านในเรื่องของสถานที่ในเรื่องของอุปกรณ์อะไรทั้งหมดแล้วเนี่ยก็คงจะเริ่มทำงาน ในจุดมุ่งหมายหลักที่เข้ามาก็คือในเรื่องของการรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆนะครับโดยเฉพาะข้อมูลจากผู้เสียหาย แล้วก็บุคคลที่เกี่ยวข้องซึ่งจะนำ ไปสู่การดำเนินคดีกับผู้ที่อยู่เบื้องหลังการทำความผิดในครั้งนี้ อีกจุดหนึ่งก็คือในเรื่องของการติดตามเงินต่างๆซึ่งเชื่อว่ายังอยู่กับผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยจำนวนหนึ่ง เพราะฉะนั้น เราจำเป็นที่จะต้องติดตามเงินเนี่ยมาเพื่อที่จะมาเฉลี่ยชดใช้คืนหลังจากเสร็จคดีแล้วกับให้กับผู้เสียหายซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นเพื่อนข้าราชการครู ข้าราชการพ่อค้าประชาชนในพื้นที่เมืองเลย ในการเดินทางมาครั้งนี้ก็จะปฏิบัติหน้าที่โดยต่อเนื่องเป็นเวลา2 สัปดาห์นะครับเริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ก็เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ประชาสัมพันธ์ไปยังพี่น้องประชาชนเพื่อนข้าราชการทั้งหมดที่รับความเสียหายเนี่ยให้เข้ามาพบแล้วก็มาให้ข้อมูล นะครับก็เอาเป็นว่าคือค่ายหมายที่มีอยู่เนี่ยให้อำนาจในการตรวจสอบตรงนี้อย่างเต็มที่อยู่แล้วตั้งแต่ก่อนเดินทางมานะครับแล้วก็ในเรื่องของข้อ